ยี่สิบนาทีอะได้ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากศูนย์เลยนะ
อืม
คือแป๊บเดียวเนี่ยปุ๊บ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 แบบหลับไปเพลินๆนั้นเล่นๆไปเฮ้ยไปดูเลข ชาร์จปั้งเลยขึ้นไปเร็วมากแป๊บเดียว
คือแป๊บเดียว ยี่สิบนาที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบนาที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนมากแบตโทรศัพท์คุณเอาไปใช้คุณใช้โทรคุยกับใคร
ผมก็โทรคุยกับเพื่อนๆแต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบ เล่นเล่นพวกโซเชียลมีเดียมากกว่าไม่อาจจะไม่ค่อยได้โทรเท่าไหร่
อ๋อ ไม่เห็นโทรหาผมเลย
ฮะ
ไม่เห็นโทรหาผมเลย
ผมจะไม่โทรหาพี่ได้ไง
คุณไม่เคยกิน
เราเพิ่งคุยกันวันนั้นไง
ไม่เห็นโทรหาพีพีเลย
ก็พีพีก็โทรบ้าง
โทร
ก็พีพีก็โทรบ้าง
โทร
บ้าง
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยโทรเหรอ
ไม่เคยหยุดเลย
โอ้นี่เรามาลองเซลฟี่กันหน่อยดีกว่าครับคุณท็อปแล้วครับ
มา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 
นี่ผมดูนี่ผมเห็นถึงเรียกว่ารูขุมขนบนหน้าผมเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่คุณก็ดูไม่ค่อยมีลูกของคุณเล็ก
อ้าวก็ผมบอกว่าผมเห็นไง
โอเคเห็นก็เห็น เห็นก็เห็นครับโอเคเห็นก็เห็น
นี่
เห็นก็เห็นครับ
นี่มันสี่สิบสี่ล้านพิกเซลเลยนะคุณ
ก็ชมว่าคุณหน้าใสไง
สี่สิบสี่ล้านพิกเซลเลยนะ
อ่ะไหนมาเซลฟี่มาทางนี้เลย
มันก็ต้องเห็นอยู่แล้วนี่อ่ะซะหน่อย อ่ะหนึ่งสอง
อาจารย์ อะคือ นี้เก็บไว้นะเก็บไว้ให้ผมด้วยนะผมลงว่าเออช่วงนี้ก็ทำงงทำงานบ้าง
อ่าทำงงทำงานอ่ะ
นะ เออเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี้นะถูกถ้าไม่ได้ Oppo นะผมบอกเลยว่าค่าไฟนี่หนักจริง
หนักเลยฮะ
นะก็ขอบคุณ Oppo Reno สาม
อื
Pro มาที่นี้ด้วยที่ชวนผมมาไลฟ์ในวันนี้
ม ครับผม ผมด้วยผมด้วยครับผม
ครับผมเออนอกจากเรื่องของการเซลฟี่มาใช้กล้องหลังมาดีกว่า เอาเอานับภาษาอะไรดี
เอาเป็นภาษาอ่าญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะฮะ
ญี่ปุ่นแบบที่เราไปตอนนั้นอะ
อ่าโอเคนะญี่ปุ่นนะเตรียมฟังเลยนะ
ได้ได้ ญี่ปุ่นนะ
หนึ่งสองสาม เออเฮ้ยนับญี่ปุ่นจริงผมก็เป็น
อ่าได้อยู่ได้อยู่
ชีนี่สั้น
เขาอ่าเขาแบบเวียดนามเวียดนาม
โอ้ยยากยากไปดูภาพดีกว่า
อ่า
เอาละ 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 ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วตกใจขอโทษพี่ตบมือเสียงดังไปหน่อยเหรอ
ถึงเวลา อ่ะ นี่ที่สำคัญแม่ผมดูอยู่ด้วยนี่แม่ผมดูอยู่ด้วย แม่ผมอยู่ในนี้ด้วย
อ๋อทักทายคุณแม่หน่อย
อ่าสวัสดีมาม่าสวัสดีเจอกันตอนเย็นนะครับ
เนี่ย
สวัสดีครับ
ตอนเย็นกินอะไรดีครับม้า
เออกินอะไรดีเนอะ
เออ
เขาบอกว่า อ่าพวกคนน่ารัก พีพีดูเยอะมากเอ๊ะ
แปลว่าอะไรเนี่ย
นี่พีพีน่ารักเท่าโลกแน
อ่ืม
อยู่บ้านเป็นยังไงกันบ้างคะเบื่อไหม
เบื่อไหมครับพีพี
เบื่อไหม
เบื่อไหมครับพีพี
เบื่อไหม ไม่เบื่อ
ก็ ก็ ก็เบื่อบ้างครับอยากความจริงคิดถึง วิธีการใช้ชีวิตแล้วแบบเราได้แบบออกไปข้างนอกเนาะ
ไปเจอเพื่อน
มี เจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพีพี
ๆอะไรนะครับ
เขาถามว่า
เดี๋ยวพี่พีอยู่บ้านเป็นไงบ้าง
อยู่บ้านเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็เบื่อเบื่อ
ไม่ฟังไงเราไม่ฟังไง
เบื่อเหมือนกันก็อยู่บ้านเลี้ยงหมาครับอยู่กับคุณแม่
可不可以你把我宠坏，坏到我谁都不爱？
อ่ะไหนพีพี Billkin five six seven eight
อีกไม่นานก็คงได้เจอ
อ้าวก็เว้นได้เจอไว้สิเดี๋ยวลองได้เจอ
ไม่ได้มันเกินเจ็ดวิไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแท็ก
อย่าเถียงกัน
marketing เก็บตังค์ไง ไม่ได้
เราก็ลองพร้อมกันที่พี่พี
อ๋อ
เริ่มต้นแล้วก็จบไปพร้อมกันเลย
อ๋อ
นะ
ได้ได้
ห้าสี่สามสอง
อีกไม่นานก็คงได้เจอ lip sync ไหมเนี่ยได้ยิน lip sync ไหมเนี่ยไม่ได้ยินเลย lip sync ไหมเนี่ย
ชอบชอบอ่ะงั้นเราสองคน
เพราะมาก
ขอบคุณครับ
ตบมือให้กับเขาหน่อยเนาะ
ขอบคุณนะครับ
ไม่รู้ตอนนี้แม่ยังดูอยู่หรือเปล่า
แม่ก็น่าจะยังดูอยู่เพราะว่า ไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่
เฮ้ยก็ช่วงนี้อยู่บ้านไง
ปกติโทรไปก็จะรับรับเร็วตลอด
ครับช่วงนี้
นะฝากฝากอะไรก็จะทำตลอดเพราะว่าว่าง ไลฟ์อะไรก็จะตอบตลอดนี่ยังดูอยู่ยังยัง
แหมเรานี่
ยังดูอยู่
ดูอยู่
บิวไปไหนขอแม่หรือยัง คุณพิง คุณพิงฮ่าฮ่าฮ่า ที่จริงก็พีพีฟังหลายเพลงนะครับอืมแต่เพลงที่ชอบก็ You are my everything You are my everything
บ้าไปแล้ว
นั่นก็คือเพลงนี้
You are my everything. You are my everything. ในวันนี้ฉันเพิ่งเข้าใจ ว่าเธอนั้นมีค่ามากมาย มากกว่าสิ่งไหน
นี่ไงเจ้าของเพลงตัวจริง ถ้าอยากฟังเต็มๆนะครับ ไปฟังกันเลยครับ ในวันบันเทิงกับน้อง Billkin น้องรัก number one ของผม
You are my everything. You are my everything. ในวันนี้ฉันเพิ่งเข้าใจ ว่าเธอนั้นมีค่ามากมาย มากกว่าสิ่งไหน You are my everything เธอยังรอเธอ เสมอไป กลับมาหาฉันได้ไหม ให้รักเราเป็นเหมือนเดิมประมาณนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้ ย
อ่ะน้องน้องพีพีรู้สึกยังไงคะ ห้ามภูมิใจแล้ว รู้ว่าภูมิใจแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แต่แต่จริงๆแล้ว
ให้ความยาก
คือผมรู้สึกภูมิใจเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่ผมกับกินนี่สนิทกันมาก
อืม อืม
แล้วคราวนี้ผมได้เห็นว่าเขาพยายามแล้วเขาตั้งใจมันมีทั้งแบบแรงกดดันมันมีทั้งแบบ การซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมเห็นมาตลอดแล้วพอวันหนึ่งพอเพลงมันออกมาแล้วมัน คือมันดีอะครับคือ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขามากๆครับ
อื
อืม
ม น่ารักมากเลยอ่ะ
หรือว่าอะไร
ประโยคบอกรักโดยไม่มีคำว่ารักแต่พี่ท็อปคิดพี่ท็อปคิดว่าเป็นคำว่าอะไร
ฝันดีนะอะไรอย่างงี้ป่ะ
แล้วมันรักตรงไหนอะ
ก็มันดูแบบเป็นห่วงเป็นใยไงมันดูมีความแคร์
ไม่จริงอ่ะผมบอกฝันดีทุกคนเลย
หรอ
จริงๆเวลาผมคุยกับใครแบบกลางคืนนะผมจะบอกฝันดีทุกคน
ใครบ้างอ่ะ
ก็เพื่อนๆทุกคนคุณพ่อคุณแม่ผมก็บอกฝันดี
ไม่เห็นโทรมาฝันดีพี่บ้างเลยอ่ะ
ก็หมายความว่าถ้าเราคุยกันอยู่แล้วหมายความว่ามันดึกแล้วและเวลาดึกผมก็จะแบบเออฝันดีนะพี่อะไรเงี้ย
อ๋อไม่ได้แปลว่าเรารักเขามากเท่าไหร่เอาแล้วแล้วแล้วประโยคที่ประโยคบอกรักที่มีคำว่ารักของ
ใช่ เป็น
Billkin คืออะไรฮะ ถ้าตอบ Oppo Reno สาม Pro โอ้โหเป็นไงล่ะ
ผมจะบอกว่า นี่ไง Oppo Reno สาม Pro นี่
เออ
เป็นประโยคบอกรักอ่ะ
นี่มันประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักชัดๆ
ใช่เพราะว่าเรารักใครเราก็ต้องเอาของดีๆไปให้เขาถูกไหม
ถูกผมเดินมาหาพี่พีมานี่น้องนี่เอาไปเลยนี่นี่ Midnight Black
เออ
เออ Midnight Black
Midnight Black อันนี้ก็คือ
Midnight Black
Sky White นะครับผม
Sky White สวย
แล้วคุณไม่เปิดนะจะได้ครบสามสี
กำลัง กำลัง
แต่ถ้ารักกว่านั้นนะ
ยังไง
เอาไปเลย Oppo Enco W สามสิบเอ็ด ไปด้วย
บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วนี่มันประโยคบอกรักที่มีคำว่ารักชัดๆโอ้ตายแล้ว
รักยิ่งกว่าเดิมอีก เออ
จับมือจับมือจับมือ
ถูกต้อง เฮ้ย ได้ไงอ่ะ
เออ